วันที่สองต่อเนื่องวันที่สามด้วยเมืองที่สอง ชื่อเมืองอะไรฮะที่นั่งรถไปเจ็ดชั่วโมง
แทงแทงหัวค่ะ
แทงหัว
แทงหัว
เป็นเมืองชายทะเล
<laughs> เป็นเมืองชายทะเลเป็นเมืองของชาวประมงเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกดีไหมครับเป็นคนชอบทะเลไหมครับ
เป็นคนชอบทะเลมากแล้วก็ ชอบชอบเล่นกีฬาทางน้ำทุกอย่างค่ะแต่ว่าอันนี้เนี่ยบรรยากาศทะเลเขามันจะ
ครับ
ไม่รู้ว่าจะได้เห็นนะคะว่ามันจะครึมมากแล้ว
มันมันอึมครึม
มันอึมครึมมากก็คือวันนั้นมันมีพายุพอดีแล้วก็
อ๋อ
ฝนก็ตกปรอยๆค่ะ
ครับ
ค่ะก็บรรยากาศมันจะน่ากลัวนิดนึง
ชวนเมาเรือไหมครับ
เมามาก
ฮะ
เมาเมามากเลยเมามากค่ะ
คือคนที่ไม่ใช่ชาวทะเลเนี่ยจะไม่คุ้นกับการนั่งอยู่ในเรือนนานๆที่โยกเยกโยกเยก
มันนั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะต้องทำอะไรไปด้วยหลายอย่าง เมาเรือมากค่ะ
อืม
ค่ะ
สิ่งที่ได้เห็นกับชีวิตชาวประมงคือ
โหยยากอะยากมากนะคะคือเนี่ยริต้าไปแป๊บเดียวไงคะไปแค่
ครับ
สี่ห้าชั่วโมงตกปลาได้เท่านี้นะคะแต่ว่าชาวประมงจริงๆเขาต้องไปอยู่ทั้งวันออกเรือตั้งแต่ตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ทั้งวันกลับมาคือตอนมืดเขาถึงจะได้ปลามาเยอะๆนี่เรากลับก่อนเขาค่ะเพราะว่าเราจะต้องไปภารกิจต่อไป
ครับ อันนี้เรากลับก่อนเขานะใช่ไหม ครับ ครับ
ก็คือไม่ได้ไม่ได้เต็มวันอย่างที่ชาวประมงจริงๆออกอะค่ะ
ครับในเจ็ดวันที่ไปอยู่สามวันแรกเมื่อเทียบกับทั้งหมดแล้วเป็นไงฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยริต้าเหนื่อยมากนะคะเหนื่อยมากจริงๆนอนก็ไม่ค่อยได้นอนอาหารก็ก็กินได้น้อยมากแล้วก็
แปลว่าคุณไม่
อาบน้ำก็ไม่ได้อาบนั่นน่ะห้องอาบน้ำคือเป็นอย่างนั้นนะคะคือต้องแค่ล้างตัวล้างหน้าอะไรนิดๆหน่อยๆเอง
ทำไมไม่อาบเลยหนาวหรือ
มันมันกลางแจ้ง
มันโป๊ไปหน่อย
มันโป๊มากมันโป๊มากค่ะก็เอาแค่เช็ดๆตัวแล้วก็เอาให้เรารู้สึกว่าเออ
ฮะ สดชื่น
สดชื่นนิดหน่อยก็พอค่ะ
ถ้าไม่ได้ผ่านตรงนั้นไม่ได้ลองเป็นชาวประมง
คือไม่มีคือที่ต้องมาเล่าเนี่ยทุกคนไม่มีทางเข้าใจบอกเลยว่าทุกคนไม่มีทางเข้าใจเพราะว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นกับริต้าเขาไม่ได้ทำตรงที่ริต้าทำเขาไม่ได้สัมผัสเขาไม่ได้รู้สึกเขาไม่ได้คุยเห็นสีเห็นสีหน้าเห็นแววตาเขาเขาไม่ได้สัมผัสสิ่งที่ริต้าเล่าเนี่ยมัน
ก็เสียดายแย่เลย
มันมันบอกไม่ได้ว่า
ไม่ได้ทั้งหมด
ไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้แม้แต่ครึ่งหนึ่งอะค่ะว่าริต้ารู้สึกยังไงมันต้องมันต้องคนที่ไปสัมผัสคนที่ไปเรียนรู้ไป
อืม
ไปทำความรู้จักกับเขาได้ลองทำแบบที่ริต้าทำถึงจะเข้าใจจริงๆเพราะว่า ถ้าเราไม่ลองเราไม่มีทางเข้าใจเลยนี่ก็คือครั้งแรกที่แบบคือริต้าเคยเห็นอาชีพหลายอาชีพริต้าไม่เคยเข้าใจจนจนเราได้ไปลองทำจริงๆนั่น
เราจึงเข้าใจ
เราถึงจะเข้าใจ
ทุกอาชีพมีจุดยาก
มันมีจุดยากค่ะใช่
ยังเหลืออีกสี่วันนะครับเดี๋ยวคุณริต้าในสัปดาห์หน้าจะกลับมาเล่าต่อมาทำให้เรารู้จักกับความอดทนชีวิตและวัฒนธรรมของคนเวียดนามได้มากขึ้นรวมทั้งคนที่แตกต่างวัฒนธรรม
ใช่
ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้นเธอได้รับแง่คิดได้รับบทเรียนอะไรมาฝากกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับสัปดาห์หน้าเจอกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
รวมทั้งเรายังต้องขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทำนะครับกล้องแฮนดิแคมจากโซนี่ขอบคุณสายการบินไทยแอร์เอเชียสนับสนุนการเดินทางครับและช่วงหน้ามาคุยกับรายการของเรากับเรื่องยิ่งใหญ่ใกล้ตัวและสำคัญอย่างยิ่งและก่อนจากกันวันนี้ก็มีข่าวดีๆฝากประชาสัมพันธ์สองข่าวด้วยกันนะครับข่าวแรกเชิญร่วมงานรวมพลังคนพศพอเพียงสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่มีความรู้มีกิจกรรมบันเทิงมากมายแล้วก็มีการแสดงวิจิตรนาฏกรรมแห่งความพอเพียงเรื่องพระมหาชนกเข้าชมฟรีวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะครับที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ครับ เรื่องที่สองสมาพันธ์สมาคมผู้ปกครองครูโรงเรียนในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยและมูลนิธิโรเกชั่นได้จัดคอนเสิร์ตการกุศล Once in Bangkok Classic Meet Jazz โดยวงโซลฟิลฮาร์โมนิกออเคสตราเป็นวงออเคสตราอันดับหนึ่งของเกาหลีนะครับอำนวยเพลงโดยคุณบัณฑิตอึ้งรังสีวาทยากรไทยระดับโลกที่เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเจาะใจแสดงวันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจองบัตรได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด กด ห้า ครับสัปดาห์นี้ลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ